สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆนะคะมื้อนี้เจลอตเตอรี่พึ่งเข้าบ้านสวัสดีค่ะ
เข้าบ้านค่ะ
เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ไปไหนมาคะ
อันมาตะบ้านคุณยาย
โอไปบ้านคุณยายมานะคะ
ค่ะโอ้ยเสียไฟก่อนได้ไหมหมูมืด
ค่ะ เอามื้อนี้นะคะ จะพามาเบิงนะคะบ่าวเฒ่าว่าจากอิสราเอลนะคะ เพิ่นสั่งลอตเตอรี่นำเจลอตเตอรี่มาเบิงนำกัน เพิ่นสั่งตัวใดนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แผงเจลอตเตอรี่เกือบล้านแตกนะคะคุณผู้ชม ได้รางวัลข้างเคียงแมันบ่เจลอตเตอรี่
ค่ะ
เพิ่นได้รางวัลข้างเคียงเนาะ
ข้างเคียงไอ้หยังเขาเอิ้นหยังข้างเคียงตัวเนาะ
ค่ะ รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
เฮามีแต่เคียงข้างเนาะแม่หมู
ค่ะ เอานะคะรอบ่าวเฒ่าก่อนเนาะ
จ้า
บ่าวเฒ่ากำลังมานะคะคุณผู้ชม มาเบิ่งนำกันงวดวันที่1พฤศจิกายน2567ค่ะ คุณผู้ชมบ่าวเฒ่ามาแล้ว มาเบิ่งนำกัน
บ่แม่นถูกหรอวะ
บ่าวเฒ่าก็จะ
เอาคุณเพิ่ม
เอาลอตเตอรี่คือกันนะคะคุณผู้ชมจะหยิบลอตเตอรี่คือกัน
บ่คงเฮือแม่นั่นก็มี
เพิ่นจะหยิบตัวใดมาเบิ่งนำกันค่ะ
เบอร์เจ
แม่หมูเว้าคือยีคิวแวบๆ
เอา ก็เห็นเจมาก็ดีใจ
ตาจะตับหิวตีเจ
สิตำ
วันนี้มีเมนูตำ
สิตำ
บ้าวเฒ่ากลับมาจากสว่างท่านผู้ชมอำเภอสว่างนี่ ก็เลยได้เจเอาหยิบออกจาก อันนี้เป็น อันนี้สั่งให้ตะวินพิเศษเป็นบะหมี่เกี๊ยวเกี๊ยวกุ้ง
กุ้งใช่ไหมคะ
ถุงนี้เกี๊ยวกุ้ง
กุ้งจะแพงกว่าธรรมดานะ
ใช่อันนี้ของตะวิน
โอ้น่า
โอ้แต่มันยกขึ้น
เกี๊ยวกุ้ง
กินเลยตะวิน
สูงนี่ คือมันยกขึ้นพุ่นรถเจพุ่นนะ เฮ้ย
อันนี้ของบ่าวเท่ากับ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊บะหมี่เกี๊ยวธรรมดาแล้วก็หมูกรอบหมูแดง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเราจะติดตำส้มตำกินกัน
กับตะวิน เจ๊แล้วจะตำเอาเลื่อนเจ๊
เลื่อนก่อน
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งก็จับมาแล้ว งวดนี้ท่านผู้ชมสาธุ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยตี
จับรางวัลที่หนึ่งจะเป็นของเพิ่นหรือจะเป็นของโต
มื้อนี้เจ
ฮะ
ไปหาพ่อเส้นทองเนาะ ร่างทรงเพิ่นทวงบ่าวเฒ่าเด้
ว่า
เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าดวงกำลังมา มาแรงพร้อม
ถูกตัว
จ้ะ
เนาะ
เอาเพิ่นมาเอาเจ้ามีโชคที่ว่าสันนี้ยังไงแล้ว
เราทวงเลยแต่ว่าหนูน่ะบ่มีโชค
อืม ว่า
แม่น
เอาเจนั่งเจ้านั่งข้างไหน
ต้องอาศัยบ่าวเฒ่าเด้บัดนี้
ต้องอาศัยผู้สิมีโศกนี่แหละเจ้คือกันล่ะ
แม่น จังสิได้ไปเที่ยวภูเก็ต
เอ้ย
เอายกแผงขึ้นเต็มๆด้วยเจ นี่
มาแล้วรางวัลที่หนึ่ง
เจ รางวัลที่หนึ่งเอาเจ
มามามาตัวน้อย
เอาเครื่องลงไว้แท้
ฮะ
เอาลงลำนะเอา
เอาลงไว้บ่
ย่อโดดไหลเราก็สิหนักตัว
ท่านผู้ชมอันนี้ บ่าวเฒ่ามื้อนี้นะครับ เพราะว่าบ่าวเฒ่าท่านได้ฝัน แต่ว่าเลขพี่สาวฝันนี่ก็ตรงกับเลขที่จะเอา
ค่ะ
พี่สาวฝันเลข159นะครับ59ก็ตรงแต่ว่าจากนครพนมย้ำเจว่าให้บ่าวเฒ่า เอา 5115
51 ค่ะ
51กับ06ประเดิมเจ
ดึงเจ้
51บ่
5115ประเดิมเลยท่านผู้ชมนี่แผงเจ๊มาใหม่ๆ
เอามันหายไปใส่
เอาหมดเลยบ่มีเท่าไหร่เอาหมด
ก็มีแค่นี้แหละ
มี751ป้า751เอาคู่กันจะเป็นยังเจเนี่ยมาใส่กัน
โอ้แต่ว่ามันเป็นชุด
บ่เป็นชุดบ่เป็นหยังแต่ว่าเลขไทยมัน751 คืองามแท้
อุ๊ย บ่าวเฒ่า
ชุดตัวนั้นเจ๊
ฮะ
เอาเป็นอย่างเจ๊ก็ตกใจแห้งแท้เจ๊
มันชุดนั่นน่ะมันเป็นชุด
นั่น โชคดี
อ่า
เอา
อุ๊ย
มันคืออะไรเนาะ
เท่ากับชุดนะบ่าวเฒ่านั่น
เอา
เขาก็เรียกมาถือแท้
อุ้ยเนาะ
อุ๊ย
070751เอาหาหนึ่ง
ปัด
มันเป็นปีกนี่บ่าวเฒ่า
เป็นปีกแล้วตรงกัน
ป้าเจ๊ตกใจไหม
เอาขึ้น
ไม่เคยเห็นไหม
นั่นก็เจ๊นั่นก็เจ๊
ตกใจ ไม่เคยเห็นแหม่บ่าวเฒ่า
อันนี้ของบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมเอาหาหนึ่งหนึ่งหาเจ๊
เอาอีหลีนี่แม่หมูปรากฏการณ์ครั้งแรก
เออ
5115
อันนี้มีอีกบ่
015
เอ้า
อันนี้ก็ได้เป็นชุด 015นี่เห็นมั้ยเนี่ย
บ่าวเฒ่า
เอามันเจ๊จับผิดบ่เจ๊
บ่
บอ อันนี้ก็833415
เอาบ่แม่นน้องไส้เอาเลขมาผิดบ่
เอากับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
เอา
เอานี่อันนี้ของบ่าวเฒ่าท่านผู้ชม5115นะครับแล้วก็6006
มันก็บ่ผิดนะแม่หมูมันตั้งดวง
แม่นบ่ แม่นบ่
เอ้า
นั่นแม่นอีหลี
เอ้า
สงสัยน้องชายหยิบมาผิดเด้นี่
เราต้องดูใหม่เนาะแม่หมูเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวดูกับแม่ นะใช่ไหมบ่าวเฒ่านั่น
เป็นชุดสองใบเลย
6006อันนี้60เอา06มาเจ๊
เอ้า บ่ได้สังเกตได้ถ้าบ่าวเฒ่าบ่ทักนี่
เดี๋ยว05ผมจะเพิ่งดึง
ไม่ใช่พูดผิด ใช่แล้วแม่หมูมันเป็นชุดต้องได้รีเซ็ตใหม่
อืม
6006อันนี้บ่าวเฒ่าท่านผู้ชม
ใช่ไหม
แม่น
อันนี้บ่าวเฒ่านะครับผม5115 6006อย่างละ5ใบแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะเอาเลขประจำเพิ่นย้ำมาได้เจเอา5005
ประจำอีกอุ้ยบ่าวเฒ่านะ
เอา เจเอาที่เป็นแผงคู่ที่เป็นชุดคู่
คู่แต่ไม่ติดเก้านะ
นี่เด้มันติดอยู่นี่นี่เห็นบ่นี่บ่ติดอยู่นี่นี่นี่
แสดงว่า
นี่ นี่ยาอันใบนึงจะฝ่าเอานี่นี่อันนี้มานี่
เราติด แสดงว่าติดไพ่โอ้
นี่
เดี๋ยวเอาออกไว้ก่อน ไม่เป็นไร
บออันนั้นไม่ต้องดึงเอาผมจะเอาแค่
อ๋อ
แล้วชุดนี้
2ใบ
ใช่แล้วแม่หมูต้องช่วยแม่ทำละ
ชุด 05เอา50มา
ใช่ละหาชุนโอ้ลอย เอานี้ใช่ไหมคะหรือเอาอะไร
ครับนั่นแหละ0550เอา 59 50 05กับ59เอาย่างละ
เอาเป็นชุดใช่ไหมคะ
นี่เจ๊เอา059นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยนี่คู่กันเลยเนี่ย
เอา
มาเบิ่งค่ะคุณผู้ชมบ่าวเฒ่าเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ตัวไหนนะคะ หมอดูแห่งทักเพิ่นอยู่นะคะ ว่าเพิ่นจะมีโชคใหญ่เพื่อได้โชคใหญ่
เป็นชุดนี่บ่าวเฒ่า
เอา
นำบ่าวเฒ่าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
95รับไหมคะ
เอาครับชุด2ใบ นั่นแหละ595ก็ได้เจ๊
อืมพี่เฮ็ดแห้งแท้
อ้าวนี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเอาเพิ่ม
แม่หมูต้อง reset ใหม่เนาะ
อันนี้
โอเคค่ะเดี๋ยวช่วย
อันไหน95โอ้395โอ้095เดี๋ยว395 095เอ้า เลขสวยเอ้านี่ท่านผู้ชม ของบ่าวเท่า28ใบ
อืม
นะครับบ่าวเท่าเน้นคือหา115กับ0660เจ๊
ค่ะ
อันนี้จากนครพนมเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันนี้จาก FC อิสราเอลเจ๊ดึงมาเลย
ป๊า
โอ
ดโธ่
้
แต่ว่า
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชม เพิ่นเน้นค่าคือเอา6446 6556นี้
เอาหมด
เอาหมด
แต่ตัวนี้จะเป็นชุดใช่ไหมคะ
นะครับ ไอ้ 3553ก็เอาหมด
ค่ะ
มันชุดละ5ใบมี5ใบใช่ไหม
ค่ะมันมีชุดแค่โอ้สงสัยคงจะ
ก็เป็นชุดคือเก่าบ่แม่นบ่
ก็ไม่เป็นไรเอามาเลยเจ๊
จ้ะ
เนาะ
ก็ 6446 6556อันนี้เอาอย่างละ5ใบแล้วก็3553อย่างละ5ใบเจ๊ก็หยิบอันนี้ก็เอาแต่ตัวคู่นะ
เริ่มต้นจากไหน ค่ะ
1221 เอาชุดคู่
ค่ะ ค่ะ
เจ๊ก็ดึงชุดคู่ออกมาเด้
อย่างละชุด
ให้เริ่มต้นจากไหนก่อนล่ะ
ชุด 2ใบ
เอา12มาก่อน
เอาเริ่มจากชุดเยอะไปก่อนเลยเจ๊
64 เนาะ
64กับ 65
เอา
โทษนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมของอิสราเอล บ่าวเทาเอาแค่นี้ได้อพี่น้องเด้อ5115 0660กับ ที่จริงมาจะบ่เอา0550ดอก FC มันมาจะถิ่มจะปลาเด้อบ่าวเทาก็เลย
อันนี้กลับตัวไหม
กลับตัวครับกลับตัวทั้งหมด คือตัวนี้เอาหมดเลย6446 6556 3553นี่เอาหมด
ให้เจ๊เลื่อนนิดนึงได้ไหม
เลื่อนเลยเจ๊วางเลยนะครับท่านผู้ชม
โอ้เพิ่นหนัก64กับ 65 แม่นแล้วก็ 35เอาค่ะผู้ชม
เพิ่นนัก64 65 แล้วก็ 35 อันนี้ของ FC อิสราเอล
เพื่อได้โชคได้หมานนำ FC อิสราเอลนะคะผู้ชม
ครับเบิ่งเพิ่นเอาแต่ว่าอันนี้เพิ่นเอา
โอ้มันเป็นชุดจริงๆด้วยแม่หมู
อันนี้เพิ่นเอาแค่ ชุดคู่นะครับ
ค่ะ
ไปกลับก็คือ4ใบ
ค่ะ
ต่อวางต่อกันลงมาเจ
ยังที่บอก
อันนี้64 65ป่ะ
จ้ามันยังไม่ได้กลับเลย
เอา ทำไมไม่หยิบเป็นทีละตัวล่ะเจ๊
เนาะ6446จังซี่แหม
6446 อะไรจะหยิบ 6556แหม
6556 จังซี่แหมเจ้
มันละใกล้กัน
อันนั้นจังเฮ็ดใหม่ก็ได้หยิบให้เพิ่นก่อน
46 เนาะ
แมนของเพิ่นก็หยิบมาหมดเลยของเพิ่นน่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดซอย
เอาเรียงเลยบอกบ่าวเท่า
แมนต่อกันมาเลย6446 จากใบเลยท่านผู้ชมของบ่าวเท่านี้28ใบนะครับของบ่าวเท่า28ใบ ของ FC อิสราเอลอันนี้ก็
เอา
เขาเรียนลงมาเลยจ้ะเพราะว่ามันหลาย
เรียงเลยใช่ไหมเออใช่
จ้ะ
เอาท่านผู้ชม นี่ครับ
56
ของ FC อิสราเอลเพิ่นเน้น64 65 35ด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าได้โชครางวัลข้างเคียงรางวัลที่1นะครับ เพิ่นฝากบ่าวเฒ่ามาเอาลอตเตอรี่เริ่มเจรอบ2นี่คือ
เอา 56มันไปติดอยู่ตรงไหน
1661นะครับมันผันเหลือแต่61นะครับได้ใบ482961นะครับ ถือว่าเพิ่นได้โชคดีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1บ่าวเฒ่าก็ขึ้นรางวัลโอนไปเพิ่นแล้ว
อันนั้น12ก่อนนะแม่หมูเนาะ
เอา 1221เจเอาชุดคู่
ห้าสะ
ได้ค่ะ
อันนี้เพิ่นจะเอาชุดคู่นี่ครับผู้ชมเห็นบ่1221เพิ่นเอาตัวกลับน้ำนี่ครับ1221แล้วก็3113เจเอาเป็นชุดคู่
เอาเจ๊ก็งง
เอาท่านผู้ชมแม่ค้าก็งง
จะขายดีแล้วจนงง โอ้
แม่หมู
ท่านผู้ชมอันนี้ FC เพิ่นอุดหนุนเจลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าเฮานี่ก็เฮาก็เอา
ค่ะขอบคุณนะคะมัน อะไรอีกคะแม่หมู
หยิบ
171
1771
1771
เพิ่นได้โชคเพิ่นเลยอยากซอยเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ผู้เฮาบ่นั่นก็หยิบใบ2ใบก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า
แมน
ค่ะ
ของเพิ่นนี่เพิ่นได้โชคเพิ่นก็ได้ซอยเจ
ขอบคุณนะคะ
67 6776
นี่ครับ
67แล้วแม่หมู
จ้า676
เอาให้เจดึงรัวๆท่านผู้ชม
อืม
ขนาดดึงรัวๆก็ยังเป็นชายที่เป็นยังไงบุ้งมื้อนี่
<laughs> มันสมองมาทำงานเนาะ มันดีใจเกินแม่เบาเท่า
แล้วก็
ยังอีกแม่หมู
6336
เบาเท่าว่าเป็นยังเจ้คือเป็นสั้นๆติ
6336แล้วก็
ไปทีละตัวก่อนบ่าวเฒ่าเจ้เพิ่นสับสน เพิ่นได้ขายดีแฮง
เจ้เป็นรั่วๆสั่นเบาเท่าว่า
อืม
เอายังอีก35มีไหม
93ก่อน 9339
933 9339
39ใช่ไหมคะ เจ๊ก็หังตาบ่เห็นหูนี่ยัง
พอดีไอ้มี85อันสั่งมาไปเพิ่นพอดีเพิ่นเอา85อันบ่
เพิ่นบ่ได้สั่งเด้แต่ว่าเพิ่นบอกอยู่ว่ามีเท่าใดเอามาหมดโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
3993แม่หมู
ค่ะ2002
ของหลวงพี่เด้เพิ่นบอก85เพิ่นเอา85 ท่านผู้ชม
เพิ่นว่ามีเท่าใดเอาไปเพิ่นหมดเลย
เดี๋ยวมีหาใบเท่านั้นนะเจ๊
จ้า
เอานี่ท่านผู้ชม
อันไหนอีกแม่หมู 35
27 27
27ด้วยใช่ไหมคะ
27 72
แล้วก็90ของเพิ่นนำ มีไปเพิ่นบ่
มีค่ะยังไม่มีใครจองอะไรนะคะ
เพิ่นบ่ได้สั่งเด้อ ของพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้สั่งเด้อ
35มีไหมแม่หมู
<laughs> ไปเพิ่นสั่งแต่85ของหลวงพี่
25 มีไหมคะ
แม่นอยู่บ่
25 35เนาะ
82เอายัง
ยังค่ะ
2 2 8 2 2 8ก็ต้องไปขยับออกไปยังซั่นล่ะ
2882
โอ้ยก็บอกว่าบ่ต้องไป เดี๋ยวเปลี่ยนให้เพิ่นไอ้นี่กันให้เพิ่นจะฟ้าวให้เพิ่นไอ้นี่กันหมานเฮา
7337
อย่าเพิ่งดึงไว้ว่าเนาะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 40 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ ห้า 20
เดี๋ยว 03
60 60 70 80 90 ของเพิ่น 90 ใบ 9,000 ของผม 28
ผู้ดึงจนสั่นเนาะ บ่เคยเห็น เอาผู้เดียวเนาะ
เบิ่นบ่เข้าใหม่แล้วบ่
บ่ ข่อยรีเล็ด รีเล็ดอยู่
เอ้า
ว่าเราก็ตุ้ย
ได้แล้วบ่เฒ่า
ได้แล้ว
เอา
28 แล้วล่ะกะ
อุดหนุนเจเนาะค่ะ
ค่ะ
จนเจสั่นเนาะ สั่นดิ
นี่ท่านผู้ชม
สั่นขาย
เพิ่นเน้นมาสามคู่นะครับ 64 46 65 6 35 53 อันนี้ตัวเน้น แต่ว่านี่ชุดนี้เพิ่นอยากซอยเจนะครับ เพิ่นอยากซอยเจ อันนี้ของจากนครพนมเพิ่นย้ำบ่าวเฒ่ามา 5115 กับ 0660 และ FC บอกว่าบ่าวเฒ่าอย่าถิ่มเลขประจำเจ้า 0550 ผมก็เอาติดไว้ กับ 5995 เอาอย่างละคู่ ก็เป็นไปครับ
ค่ะ
เอานะครับ นี่แหละครับผม มาแล้ว FC เพิ่นเห็น
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นโชคดีได้อพี่น้องได้อ เพิ่นเลยอุดหนุนเจหลายแน่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว FC เพิ่นว่า เอาป๊าด เพิ่นก็ซื้อหลายแท้
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นโชค เพิ่นได้รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 นะเจ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็เอา 28 ใบซ้ำนี่ท่านผู้ชม ซอยเจซ้ำนี่
ค่ะ
เอาขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณจากนครพนมที่เพิ่นให้มาพร้อม
ค่ะ
นะครับ บ่าวเฒ่าก็เลยอุดหนุนเจเพิ่นไป
ค่ะ ค่ะ ขอบ
ขอบคุณ FC จากอิสราเอล
ค่ะ
ให้เพิ่นได้โชครางวัลที่ 1 นะเจเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจลอตเตอรี่ ขอบคุณจากอิสราเอลนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ที่อุดหนุนเจลอตเตอรี่นะคะ เอาค่ะผู้ชม เบิ่งนำกัน แคปหน้าจอเลยนะคะ เพื่อได้โชคนำเพิ่นนะคะ FC จากอิสราเอลทั้งหมด 90 ใบแม่นบ่ อ้าว
ค่ะ
เจท่านแนะนำ แต่ว่าประมาณ 90 ใบแล้ว
ประมาณ 90 ค่ะ เอาค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ